ตอนที่ สี่สิบสี่ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน วันรุ่งขึ้น พรหมออกไปเจอกับสามสาวตามนัดห้างยังไม่เปิดแต่เด็กสาวที่ตื่นเต้นก็มายืนรออยู่แล้ว ที่ชั้นแรกของพลาซ่าเต็มไปด้วยร้านขายอาหารว่างซึ่งทำให้เพื่อนๆเขาตื่นเต้นตลอดเวลาแทบจะทุกสองก้าวพวกเธอคนใดคนหนึ่งจะชี้ไปที่ร้านค้าด้วยความตื่นเต้นและเมื่อเดินต่อไปอีกสองก้าวก็หยุดเพื่อชิมอาหาร พวกเธอกระตุ้นให้พรหมที่ค่อนข้างเฉยชารู้สึกอยากจะกินไปด้วย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแต่พวกเขายังไม่สามารถหลุดจากชั้นนี้ไปได้ เมื่อไปที่ชั้นสองสถานการณ์ยิ่งแย่กว่าเก่าเพราะแทบทั้งชั้นเป็นร้าน gift shop ตุ๊กตาและของสวยงามแบบที่เด็กสาวจะชอบอีกครึ่งชั่วโมงผ่านไปเพราะพวกเธอตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อชิ้นไหน แก้วเก็บความเย็นสีพาสเทลลายยูนิคอร์นที่พวกเธอชอบมีราคาค่อนข้างแพงยิ่งพวกเธอเพิ่งใช้เงินไปกับของกินที่ชั้นแรก ดาวตัดใจวางแก้วกลับเข้าชั้นแล้วหันไปให้เหตุผลกับเพื่อนขืนซื้ออาทิตย์นี้คงต้องงดขนมที่โรงเรียน ก็จริงรินเห็นได้อย่างรวดเร็วหลังจากนี้ยังต้องกินข้าวอีก เด็กสาวมีค่าขนมพอที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยบางอย่าง แต่ไม่ได้มากเหมือนจินและซันนี่ที่สามารถใช้เงินจากบัตรของพ่อแม่ พรหมอยากได้อะไรไหมหยกที่เห็นเขายืนมองอยู่ห่างๆแอบกังวลเล็กน้อยข่าวลือเรื่องพรหมเป็นเด็กยากไร้กระจายไปทั่วโรงเรียนเธอกลัวว่าจะเผลอทำให้เพื่อนเจ็บปวดโดยไม่ตั้งใจ พวกเราไม่มีตังซื้อหรอกไปกันเหอะเธอหันไปเรียกที่เหลือให้ออกจากร้านแต่พรหมกลับก้าวเข้าไปด้านใน เอาแก้วสามใบนี้ครับสิ่งที่เขาบอกกับเจ้าของร้านทำเอาสามสาวตกตะลึง พรหมมีเงินพอเหรอรินโพล่งออกมาโดยไม่ได้คิดแต่ต้องเงียบเมื่อเห็นแบงค์พันในมือ ถือว่าเป็นของขวัญให้พวกเธอแล้วกันนะ ไม่ต้องซื้อหรอกมันแพงดาวกับหยกรีบห้ามแต่พรหมกลับยิ้มและบอกว่า ถือซะว่าแทนคำขอบคุณแล้วก็ขอโทษจากฉัน ดาวกับหยกไม่ทันได้ยินประโยคนั้นหรืออาจจะได้ยินแต่ไม่มีเวลาไตร่ตรองเพราะกำลังจับจ้องไปที่แก้ว รินก็โมกังวลจนไม่ได้ฟังเธอขยับเข้าไปกระซิบถามอย่างเป็นห่วงอีกครั้ง เอาตังมาจากไหนทำพาร์ทไทม์เหรอ งานพาร์ทไทม์อย่างนั้นเหรอพรหมคิดจะตอบไปในทางนั้นแต่ก็กลัวว่าเธอจะถามว่าเป็นงานอะไร ไม่ได้ เขารีบสลัดความคิดนั้นออกจากหัวก่อนจะพูดเบาๆ เพิ่งหัดเล่นหุ้นได้เงินมานิดหน่อย ไม่ใช่แค่รินแต่ดาวกับหยกที่หันมาทันได้ยินก็ตกใจเช่นกัน นายทำได้ยังไงนี่ฉันมีเพื่อนเป็นเซียนหุ้นเหรอพวกเธอมองเขาด้วยสีหน้าประทับใจสุดๆพรหมไม่เพียงแต่กล้าหาญมีน้ำใจแต่ยังหาเงินได้ด้วย มีมืออาชีพคอยให้คำแนะนำหนักแต่ก็ไม่ได้ซื้อตลอดเวลาหรอกเงินมันไม่ได้เยอะอะไรแค่พอให้กินให้ใช้ ทั้งสามถอนหายใจด้วยความโล่งอกดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะรินยิ้มและแตะมือลงบนแขนเขาเบาๆป้ายประกาศไล่ออกยังทำให้เธอรู้สึกมวนท้องน้อยทุกครั้งที่เห็นกลัวว่าชีวิตพรหมจะเดินไปสู่ทางเลวร้าย พวกเราก็ดีใจที่นายประสบความสำเร็จนะสายตาชื่นชมที่ดาวกับหยกใช้มองมันทำให้หัวใจเขาเต้นกระตุก การมีคนที่ร่วมยินดีกับสิ่งที่ดีและแสดงความเสียใจกับสิ่งเลวร้ายที่เกิด มันช่างล้ำค่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอเป็นเจ้ามือได้ไหม จะไม่มากไปเหรอแก้วก็ซื้อให้ มีเงินพอหน้าพรหมยิ้มก่อนจะเดินนำถ้าไม่มีพวกเธอไปด้วยสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำก็คงไม่สำเร็จ เจเจชาบูเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่เป็นที่นิยมมากให้บริการชาบูพร้อมอาหารทานเล่นแฟรนไชส์ขยายไปหลายจังหวัดทั่วภาคเหนือ รวมแล้วเกือบยี่สิบสาขาซึ่งขายดีทุกร้าน แม้ว่าแต่ละจานจะมีราคาแพงเพราะโปรโมทว่าใช้วัตถุดิบคุณภาพดีจึงมีลูกค้ามาใช้บริการไม่ขาดสายโดยเฉพาะช่วงหลังเลิกงานและวันหยุดมักจะมีลูกค้ามาต่อคิวรอกินชาบู พรหมพาเพื่อนมาหยุดที่ร้านนี้โดยเฉพาะเจาะจงพวกเขาโชคดีพอที่จะได้โต๊ะในทันที เขาสังเกตว่าสามสาวสั่งเมนูที่ราคาถูกเสียเป็นส่วนใหญ่จึงรอให้พวกเธอสั่งจนเสร็จและเมื่อถึงคราวของตัวเองเขาก็เลือกเมนูเนื้อซีฟู้ดเมนูราคาสูงที่คิดว่าเธอจะชอบก่อนจะบอกว่า ถ้าชอบก็กินไม่ต้องกังวลฉันจ่ายได้ นายรู้ได้ยังไงว่า รินน้ำตาคลอส่วนเขาก็ยักไหล่และแอบแปลกใจว่ามันถึงขั้นต้องร้องไห้ด้วยเหรอ อารมณ์ของเด็กสาวคือสิ่งที่คาดเดาได้ยาก เมื่ออาหารมาถึงพรหมพบว่าที่นี่ไม่ได้ใช้วัตถุดิบอย่างดีเหมือนที่โฆษณายิ่งเมื่อเทียบกับร้านที่เขาเพิ่งไปกับเฟยก็ยิ่งเข้าใจว่าที่นี่อยู่ในระดับไหน พวกเขาเพียงแค่แต่งจานให้ดูสวยตกแต่งร้านให้ดูแพง ถึงขั้นตอนนี้เขาก็ยิ่งกว่ามั่นใจที่จะทำตามแผน พรหมกินช้าๆประมาณสิบนาทีจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วออกไปยืนคุยนอกร้าน กลับมาชามเกือบเต็มเพราะเพื่อนกลัวว่าเขาจะกินไม่ทัน ดาวยิ้มให้เขาก่อนจะบอกว่าอร่อยมากเลยรีบกินเร็ว รินพยักหน้าด้วยท่าทางสดใสรสชาติของซุปนี่น่าทึ่งมากฉันอยากจะมากินตั้งนานแต่มันแพงเกินไป พรหมยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากนั้นไม่นานก็มีผู้ชายท่าทางขึงขังหกคนเข้ามาในร้านสามในหกอยู่ในชุดสีกากีแต่เนื่องจากร้านกำลังเข้าสู่ช่วงขายดีจึงไม่มีโต๊ะเหลือ แต่พวกเขาไม่ได้มาเพื่อทานอาหารชายคนหนึ่งตรงเข้าไปหาผู้จัดการร้านพร้อมกับแสดงเอกสารให้ดู เราได้รับรายงานเกี่ยวกับการใช้วัตถุดิบต้องห้ามและรายงานเกี่ยวกับความสะอาดในร้านนี่เป็นเรื่องซีเรียสเราต้องตรวจทันที ผู้จัดการร้านเป็นผู้หญิงที่กระฉับกระเฉงและมีความสามารถเธอตอบกลับด้วยท่าทางสุภาพแต่หนักแน่น เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนร้านของเราขายดีมากฉันมั่นใจว่าถูกคู่แข่งกลั่นแกล้งและที่สำคัญคุณควรจะแจ้งมาก่อน ไม่ใช่มาปุบปับแบบนี้ ขืนแจ้งก่อนพวกคุณก็มีเวลาซ่อนของหน้าสิ ทัศนคติของเจ้าหน้าที่แข็งกร้าวเป็นอย่างมาก ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องตรวจสอบชายที่ดูเหมือนหัวหน้าพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังพอจะได้ยินกันทั้งร้าน ฉันเพิ่งกินเอง ฉันรอคิวตั้งนานจะมาปิดร้านตอนนี้เหรอ ยังไม่อิ่มเลย ลูกค้าในร้านเริ่มแสดงความคิดเห็นที่ทำให้พนักงานและผู้จัดการเริ่มกระวนกระวายทั้งร้านมีลูกค้ามากกว่าห้าสิบคนถ้ามีปัญหากับคนทั้งหมดมีหวังได้เป็นข่าวใหญ่แน่ ขอเวลาเราสักพักเพื่อให้ลูกค้าที่อยู่ในร้านทานเสร็จเราจะไม่รับลูกค้าเพิ่ม เมื่อเห็นว่าลูกค้ากำลังจ้องมาด้วยสีหน้าไม่พอใจหัวหน้าจึงตกลงอย่างไม่เต็มใจและให้เวลาสามสิบนาทีเพื่อเคลียร์ลูกค้าปัจจุบันแต่ระหว่างนั้นพวกเขาจะยืนมองจากหน้าร้าน ผู้จัดการร้านพยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้บริการลูกค้าและปฏิเสธลูกค้าใหม่พวกเขาเร่งเสิร์ฟอาหารและจ่ายบิลอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์หน้าร้านไม่ได้สร้างผลกระทบให้กับเพื่อนร่วมโต๊ะของเขาพวกเธอยังคงมีความสุขกับอาหาร หลังจากผ่านไปเกือบยี่สิบนาทีพรมและเพื่อนก็กินเสร็จ รินลูบท้องที่นูนเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะ กางเกงตึงแล้วล่ะ ระหว่างที่เด็กสาวพูดคุยถึงความอร่อยของอาหารและถกเถียงกันว่ากินอะไรไปบ้าง พรมก็เดินไปจ่ายเงินและจ่ายไปทั้งหมดกว่าพันบาทผู้จัดการร้านขอโทษด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าก่อนจะเสนอคูปองส่วนลดหนึ่งร้อยบาทแก่เขา พรมปฏิเสธว่าไม่จำเป็นครับ คูปองที่ไร้ประโยชน์ เพราะหลังจากวันนี้จะไม่มีร้านนี้อีกแล้ว ผู้จัดการร้านไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่จึงยัดมันใส่มือพรมเธอรู้สึกเสียใจต่อพวกเขามีนักเรียนหลายคนรวบรวมเงินค่าขนมเพื่อมาทานที่ร้านนี้แต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เก็บไว้เถอะค่ะคูปองมีอายุสามเดือนไม่ว่าจะสั่งเท่าไหร่ในครั้งต่อไปคุณก็สามารถใช้ได้เต็มจำนวน พรหมเพิกเฉยและออกจากร้าน รินดาวหยกกำลังคุยกันหน้าร้านและรอเขา ลักษณะภายนอกที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นนักเรียนมัธยมปลายทำให้ไม่มีใครเพ่งเล็งพวกเขา อร่อยมากเลยไว้เก็บตังมากันอีกนะแต่ครั้งหน้าต้องแชร์กันรินเสนอและอีกสองคนก็พยักหน้าเห็นด้วย แต่พรหมกลับปฏิเสธเขายิ้มก่อนจะแนะนำว่า มีร้านอาหารชาบูมากมายที่อร่อยและคุณภาพดีกว่าที่นี่ไว้ไปร้านอื่นดีกว่า รินเอียงคอไม่เข้าใจความหมาย ทำไมเหรอ จะได้ไม่เบื่อไงไปลองที่อื่นบ้าง อ๋อ พรหมไม่สะดวกที่จะพูดมากกว่านี้จึงถามพวกเขาอย่างตั้งใจว่าจะกลับบ้านอย่างไร รถเมล์ พรหมเห็นว่ามันบ่ายแล้วและรู้ว่าดาวยังคงรู้สึกไม่ดีกับรถเมล์ที่มีคนเยอะเขาจึงส่งทั้งสามขึ้นแท็กซี่และจ่ายเงินให้ พวกเธอสมควรได้รับการดูแล เขาเดินกลับไปที่ร้านชาบูที่ไม่ได้รับลูกค้าใหม่แต่กลับมีคนมุงอยู่รอบๆร้าน คนจากกระทรวงเริ่มเข้าตรวจสอบร้านวัตถุดิบส่วนผสมเครื่องปรุงถูกนำบรรจุถุงเพื่อนำกลับไปตรวจสอบ ทุกพื้นที่ของร้านถูกถ่ายรูปและตรวจสอบอย่างละเอียด การตรวจแบบนี้ไม่ควรจะเป็นข่าวใหญ่ด้วยซ้ำแต่กลับมีนักข่าวมาร่วมด้วยทำให้ผู้คนเริ่มตื่นตระหนกและคาดเดาถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ เจ้าหน้าที่จริงจังมากเอกสารและตัวอย่างวัตถุดิบทั้งหมดถูกรวบรวมและยกออกไป พรหมหยิบหน้ากากสีดำออกมาสวมเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนจะถูกนักข่าวเรียกไว้ ผิดจากแผนที่วางไว้พรหมพยายามปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ยอมให้สัมภาษณ์ เคยทานที่ร้านนี้ไหมคะ วันนี้เพิ่งมาทานกับเพื่อนครับ แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหม ไหนๆก็ไหนๆพรหมทำเป็นขมวดคิ้วก่อนจะบอกว่ามันต่างจากร้านอื่น ที่นี่ยิ่งกินก็ยิ่งรู้สึกเสพติดกินแล้วก็อยากกินอีก นักข่าวรีบถามว่าแล้วเพื่อนๆยังอยู่ไหมเราอยากสัมภาษณ์ พวกเขาไปแล้ว นักข่าวถามอีกสองสามข้อก่อนที่จะปล่อยเขาและหันไปมองหาคนอื่นเพื่อสัมภาษณ์ การเข้าค้นร้านชาบูกลายเป็นข่าวใหญ่ในทันทีเรื่องมันไปไกลกว่าที่เขาตั้งใจแต่ก็มีความสุขมากที่ได้เห็นผลลัพธ์ดังกล่าว ร้านชาบูตกที่นั่งลำบากเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าทำความผิดในหลายๆข้อหา ให้พนักงานทำงานล่วงเวลาโดยไม่จ่ายเงินจ้างพนักงานต่างด้าวอย่างผิดกฎหมายทำบัญชีปลอมเพื่อเลี่ยงภาษี และที่ร้ายแรงจนทำให้ทุกสาขาต้องปิดทำการในทันทีก็คือพบสารเสพติดในน้ำซุป เจเจชาบูก่อตั้งมาสองปีแล้วการก่อตั้งการขอใบอนุญาตขายอาหารการขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ทำได้อย่างง่ายดายนั่นเป็นเพราะเจ้าของเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ รินส่งข้อความมาบอกข่าวแก่เขาเธอตกใจมากเพราะเพิ่งออกมาจากร้านสดๆร้อนๆ แต่ก็นั่นแหละถ้าไม่เพราะริน เขาก็คงไม่รู้ว่าร้านเจเจชาบูเป็นหนึ่งในธุรกิจของครอบครัวจิน เธอบังเอิญพูดถึงมันระหว่างที่คุยเรื่องโรงเรียนและข้อมูลนี้ก็ทำให้พรหมมองเห็นโอกาส เขาจึงเริ่มวางแผนที่จะทำลายมันโดยอาศัยจังหวะที่ออกมาพบกับสามสาว ร้านมีพื้นที่กว้างขวางแต่กลับมีกล้องวงจรปิดที่ทางเข้าและแคชเชียร์ พรหมทำเป็นเดินคุยโทรศัพท์ก่อนจะแอบหย่อนลูกแมลงสาบที่ตายแล้วลงในพื้นที่รอบๆร้าน เจ้าหน้าที่ที่วงเวียนอยู่หน้าร้านและลูกค้าใหม่ที่โวยวายไม่พอใจทำให้พนักงานละหลวมจนไม่มีใครสังเกตว่าพรหมกำลังทำอะไร หลายโต๊ะที่จ่ายเงินแล้วก็ยังไม่ได้รับการทำความสะอาดจึงไม่ยากที่จะโรยผงกัญชาใส่ลงน้ำซุป ต้องขอบคุณเฟยที่ช่วยจัดหาให้เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน ปราสาทและกำแพงที่ปกป้องจินและซันนี่ค่อยๆถูกทำลาย จบตอนที่ สี่สิบสี่